ไม่อย่างนั้นเราก็เขาก็จะไม่รู้ว่าเรากำลังไลฟ์และผมก็มองมองไงวะเนี่ยมองคู่มั้ง ขออนุญาตนะครับผมก็กำลังงงๆกับระบบเดี๋ยวว่ากันเลยนะครับ จริงๆระวังตั้งก็ดีนะ แป๊บนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขอลองช่องสำรองก่อนดีว่า มันจะไลฟ์ขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่าเพลินผมเปิด เปิด TikTok ไปด้วยนะแต่เขาบอกว่า TikTok เนี่ยห้ามพูดแอปอื่นถูกป่ะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังดูแอปแดงฝากกดติดตามแอปแดงด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่า แอปแดงนี่คือเพิ่งเพิ่งไลฟ์นะผ่านทางแอปแดงเนื่องจากว่า คือพอช่องหลัก TikTok เนี่ยเขาเขาไม่ให้ผมไลฟ์แล้วบังเอิญว่าทางด้านของน้องน้องคาร่านี่จะเรียกนิตยาแล้วพอมีคดีที่นนทบุรีเนี่ยน้องคาร่าเขาก็จะมาสารภาพผมก็เลยคงจำได้นะผมก็ไม่เลยรู้ว่าผมจะไปไลฟ์ช่องไหนผมก็เลยเอาวะถ้าอย่างนั้นก็เลยเปิดแอปแดงขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อที่จะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไลฟ์ผ่านแอปแดง สำหรับใครที่ดูอยู่ทางแอปแดงเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนะวันนี้เดี๋ยวผมขอทดสอบเสียงได้ยินชัดใช่ไหมครับเพราะว่าคืนนี้มีหลายเรื่องเราจะคุยกันส่วนใครที่ดูผ่านทาง TikTok อยู่แล้ว คืนนี้เรามีนัดกันนะจ๊ะทาง TikTok ถ้า TikTok เขาไม่เตือนผมอีกนะเมื่อคืน TikTok ทำพิษอีกแล้ว รู้สึกมีคำบางคำอ่ะ TikTok เมื่อคืนกำลังนั่งคุยข่าวอยู่เนี่ยมีน้องบีชมพูนุชมีน้องออยวิภาดา รู้สึกมันมีแค่คำบางคำเองนะคุณผู้ชมเชื่อไหมปรากฏเตือนเขาเรียกนะเป็นการเตือนจำกัดผู้ชมสิบนาที ก็เลยเมื่อคืนนี้เลยปิดไลฟ์เลย <laughs> ระหว่างกำลังคุยเรื่องคาร่า ตัดปัญหาปิดไลฟ์เลยสิ้นเรื่องเนี่ยนะฮะเดี๋ยวคืนนี้สำหรับใครที่ดูผ่านทาง TikTok นะครับถ้าคืนนี้เขาไม่เตือนผมอีกนะคืนนี้ต้องบอกก่อนแล้วก็แอปแดงด้วยนะครับที่กำลังดูอยู่ฝากคนที่ดู TikTok ฝากไปกดติดตามแอปแดงหน่อยนะชื่อผมคือพุทธอภิวันแอปแดงก็อย่างที่บอกเพิ่งเคยจะมาไลฟ์ในรอบสิบสี่ปีแล้วก็สำหรับแอปแดงนะเราไลฟ์กันคืนนี้น่าจะเป็นคืนที่สองส่วนของ TikTok เราไลฟ์กันในช่องสำรองเพราะช่องหลักเขาไม่ให้ผม on จนถึงวันที่สิบสองนะครับส่วนคืนนี้ ถามว่าเราคุยกันเรื่องอะไรจริงๆวันนี้ไม่ใช่หรอกฮะที่มาคุยกับท่านก่อนอยากจะบอกว่าฝากกดติดตามช่องแดงผมหน่อยนะช่องแดงผมหน่อยนะเพิ่งเปิดในรอบสิบสี่ปีแล้วเนี่ยกำลังไลฟ์ช่องแดงคู่กันไปด้วย ในครั้งที่สอง คือจริงช่วงเวลานี้ประมาณนี้เกือบจะทุ่มหนึ่งนะคือช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงผมก็ต้องเตรียมบทเตรียมอะไรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมเข้ารายการอย่างวันหยุดเนี่ยมันจะเข้ารายการช้านิดนึงนะสำหรับทางแอปแดงด้วยนะจ๊ะแล้วก็ทางแอป TikTok อย่างวันหยุดเนี่ยจะเข้ารายการช้าเพราะว่าเขาจะมีการถ่ายทอดสดเรื่องเกี่ยวกับมวยก็เลยมีเวลาเตรียมตัวได้ยาวหน่อยคืนนี้อาจจะเข้าทางโทรทัศน์นี่น่าจะประมาณสองทุ่มเกือบสองทุ่มครึ่งนะครับก็เลยมีเวลาได้มาหายใจหายคอคุยกับท่านผ่านทางแอปแดงซึ่งกำลังไลฟ์สดอยู่แล้วก็ทาง TikTok โอ้ก็ขึ้นเร็วนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนคือ TikTok อะมันมีข้อดีตรงเนี้ยคือใครไถไปไถไปก็เจอถูกป่ะส่วนทางแอปแดงเนี่ยผมไม่แน่ใจคือแอปแดงเนี่ยการจะไถมาเจอ มันยากใช่ไหม ขออ่านเนี่ยนะช่องสำรองชื่ออะไรเนี่ยฮะที่กำลังออนอยู่ทาง TikTok เนี่ยผมเปิดช่องสำรองอยู่ เออโอ้โหมันเป็นภาษาอังกฤษอะผมดันตั้งเพราะกะว่าช่องสำรองนี่ผมกะไม่ได้เปิดเลยผมกะเอาไว้เป็นอวตารเอาไว้ไปส่อง TikTok ชาวบ้านเขาแล้วบังเอิญว่าช่องหลักเนี่ยเขาให้ผมหยุดไลฟ์ผมก็เลยต้องมาช่องอวตารของผมท่านที่กำลังดู TikTok อยู่นี่คือช่องอวตารของพุทธอภิวันนะฮะ มีคนถามแล้วแอปแดงชื่ออะไรอีกแล้วมันพูดผ่านทาง TikTok ได้ด้วยเหรอ แอปแดงชื่อพุทธอภิวันเลยครับพุทธอภิวันพุทธ underscore หนึ่ง เข้าไปแล้วไม่ได้สินะเดี๋ยวมันจะรู้สึกพิมพ์ว่าพุทธอภิวันนะมันจะมีรูปผมขึ้นมาฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับส่วนใครที่เข้ามาทาง TikTok ตอนนี้ท่านกำลังดูช่องอวตารของผมอยู่นะเออส่วนใครที่เข้าแอปแดงนี่มันต่างกันเลยนะจำนวนคนนะรู้ป่ะคือ TikTok ตอนนี้เกือบ สามพัน แล้วส่วนทางแอปแดงผมเนี่ยสองร้อยหกสิบหก คือแอปแดงเนี่ยข้อจำกัดมันเนี่ยคือมัน มันแม่มันจะดึงคนเข้ามา เห็นเราเนี่ยมันค่อนข้างยากข้อดี TikTok เนี่ยก็ถึงบอกว่าไถๆไปแล้วเจอเนี่ยฮะ เจอแล้วเปิดสำรองหลายๆช่องเอาเอาแค่นี้ก่อนฮะ <laughs> เดี๋ยวหลายช่องท่านจะหาผมงงแล้วไม่หรอกผมเข้าระบบผมก็จะงงเองด้วยว่าช่องไหนเป็นช่องไหนเนี่ยนะฮะตอนนี้กำลังไลฟ์กันผ่านสองช่องทางแอปแดงหนึ่งช่องทางชื่อพุทธอภิวันแล้วก็แปะรูปเอาไว้เนี่ยนะฮะแล้วก็ส่วน TikTok นี่คือช่องสำรองของผมส่วนช่องหลักตอนนี้ยอดติดตามอยู่ประมาณ สี่แสน กว่านะครับแล้วก็ไลฟ์มาสิบห้าวันเพราะฉะนั้นฝากกดช่องหลักด้วยแล้วก็ช่องสำรองด้วยคืนนี้ เป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกัน จริงๆแล้วเรื่องคาร่าผมก็ไม่แน่ใจทำไมคนอยากรู้อยากอยากทราบแหมขอโทษจะบอกอยากรู้อยากเห็น <laughs> ถ้าท่านอยากรู้อยากเห็นผมก็ไม่ต่างจากท่าน เล่าให้ฟังก่อนป่ะก่อนที่จะเปิดหลักฐานให้ดูตัวเต็มทั้งหมดแล้วก็วันนี้อย่าอย่าพลาดนะผมไม่แน่ใจว่าคืนนี้ถ้าเล่าเรื่องนี้ผ่านทาง TikTok จะมีปัญหาหรือเปล่าทีมข่าวของเราเนี่ยอยู่ตรงที่ชายแดนแล้วผมว่าวันนี้เรื่องประเทศชาติมันเป็นเรื่องสำคัญก็เลยอยากให้ติดตามสดในช่วงกลางคืนว่าชาวบ้านเขาเตรียมตัวกันยังไงเพราะตอนนี้มีบางส่วนชาวบ้านเนี่ยนะเติมน้ำมันรถแล้วนะคุณผู้ชมเชื่อไหมที่อยู่ติดกับตรงบริเวณจุดชายแดนอย่างช่องบกเนี่ย ล่าสุดนักข่าวของเราเนี่ยน้องณัฐวุฒิปงลังกาคุณผู้ชมครับอยู่ในพื้นที่ เชื่อไหมว่าคืนนี้ชาวบ้านเนี่ยแพ็คผ้าใส่เขาเรียกอะไรแพ็คผ้าใส่ห่อแล้วก็เติมน้ำมันรถ คือสถานการณ์ชายแดนเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยนะครับลับหลังข่าวสี่ทุ่มสิบห้า ผมจะมาคุยกับท่านแล้วเราจะดูสถานการณ์สดในพื้นที่ช่องบกแล้วก็จุดต่างๆไปพร้อมกันทางไลฟ์สดเท่านั้นนะฮะแล้วเรื่องของคาร่าก็ยังมีคนถามอีกด้วยนะ เรื่องคาร่าเดี๋ยวเราก็จะคุยกัน เมื่อคืนนี้ผมบอกคุณผู้ชมแล้วผมจะไม่เล่าแล้วผมจะจบไม่ใช่ว่าผมเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ว่ากักนะบังเอิญว่าเมื่อคืนนี้ถ้าใครดูไลฟ์สดผมอยู่ฝากมาดูทางแอปแดงมาก็ได้นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ถ้า TikTok เขาจำกัดผมอีกผมจะโดดเข้าแอปแดงเต็มๆแล้วเนี่ยนะแอปแดงชื่อพุทธอภิวันเหมือนกันนะครับ คืออย่างนี้เรื่องคาร่าเอานิดนึง บังเอิญว่าผมไปเจอเอกสารชุดหนึ่งแล้ววันนี้ ผมก็เลยให้ทีมข่าวของผมเนี่ยบอก ไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดนะท่านฟังดีๆนะไม่ได้ปักปรำว่าใครผิดนะเออ โอ้โห คุณหมอเล่าเป็นฉากฉากๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เหลือเชื่อ คือโคตรเหลือเชื่อต้องใช้คำนี้ว่าเฮ้ย นี่เราไปเจออะไรมาอีกวะเนี่ย ไม่ได้บอกใครผิดนะฟังดีๆนะไม่ได้ว่าน้องด้วยนะแล้วก็ไม่กล่าวพาดพิงใครด้วยแต่ผมใช้คำว่าโคตรจะเหลือเชื่อหลังจากไปโรงพยาบาล สวัสดีนะครับ สี่พัน กว่าคนเห็นป่ะ TikTok เนี่ยเข้ามาไวมากเลยนะส่วนแอปแดงเนี่ยยังอยู่สามร้อยแอปแดงผมเพิ่งเปิดนะจ๊ะ TikTok ย้ายไปกดพูดได้มั้งไม่ได้เอ่ยชื่อแอปอะ TikTok จ๋าย้ายไปกดแอปแดงพุทธอภิวันบ้างนะจ๊ะเออ มีบอกวันนี้ทำงานทำจ้ะตอนนี้กำลังทำอยู่จ้ะแอบมาเมาส์มอยจ้ะกำลังทำอยู่แอปแดงบอกบันเทิงอีกแล้วเอาเรื่องชายแดนบ้างเอาเอาเรื่องบ้านเมืองเราบ้างนะจ๊ะ <laughs> คนดูคนดูผมนี่แบบ ทีแบบ เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา หาจนเจอคือผมสงสัยมากแอปแดงคือไงท่านต้องเปิดเปิดดูรายการอื่นอย่างเงี้ยเหรอแล้วท่านยังไงครับแล้วไถแล้วมันถึงขึ้นเหรอ ผมก็เลยไม่เข้าใจ เนี่ยนะฮะวันนี้ อันนี้ให้ดูเนี่ยเนี่ยคืนนี้เดี๋ยวเราจะออกอากาศแต่วันนี้เรื่องชายแดนจะเยอะมากนะฮะอันนี้บอกก่อนเลยว่าผมว่าทุกท่านก็ห่วงบ้านห่วงเมืองไม่แพ้กัน แล้วบังเอิญวันนี้ได้ฟังไลฟ์สดของนายตำรวจท่านหนึ่งผมว่าข้อมูลท่านเด็ดมากเลยนะถ้าใครได้ติดตามเรื่องชายแดน <laughs> ทหารเราเนี่ยเก่งมาก เราใช้สายสืบคือแม่ขาโอ้โหคือวันนี้ได้ฟังข้อมูลแบบโอ้โหเจ๋งว่ะ เดี๋ยวคืนนี้นะอุ้ยห้าพันกว่าคนละความใส่ใจเยอะนะ TikTok นะกลางคืนก็เยอะนะนี่กี่โมงแล้ววะเดี๋ยวผมต้องไปอ่านข่าวเตรียมเตรียมเนื้อหาละทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรายการ ช่องแปดนะกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดอย่าลืมเจอกันนะน่าจะสองทุ่มเศษๆวันนี้น่าจะเข้ารายการช้าเพราะเขาถ่ายทอดมวยอยู่ ส่วนทางแอปแดง อ่ะไปไหนหมดแล้วข้อความแอปแดงไม่ขึ้นแล้ว แป๊บหนึ่งคนดู อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ แอปแดง ต่อต่อไม่ค่อยแจ้งเตือนไม่แต่ต่อต่อเนี่ยคนจะแบบไถมาไวมากนี่ต่อต่อ ห้าพันสองร้อย ล่ะ ขอบคุณนะครับโอ้ยเข้ามาไวมาก นี่ฮะ ส่วนแอปแดงยังอยู่สามแปดห้าอยู่เลยนี่ฮะต่อต่อหาไม่เจอ ไถไปเรื่อยๆจ้ะไถไปเรื่อย ผมก็ไม่รู้จะบอกท่านยังไงนะฮะมือใหม่ด้วยกันทั้งคู่ไลฟ์สดต่อต่อช่องหลักสิบสี่วันโดนสั่งระงับ แล้วก็ถ้าไลฟ์ทางช่องแดงเห็นบอกว่าเออช่องแดงระเบียบมันไม่ค่อยเยอะคุณผู้ชมฮะคือมันพูดแล้วแบบไม่ต้องอะไรอย่างเมื่อคืนนี้โดนเตือนอีกแล้วช่องสำรอง รู้สึกน้องที่นั่งฟังอยู่บอกพี่พี่พูดมาคำหนึ่งรู้สึกว่าต่อต่อเนี่ยเขาจะห้ามพูดคำนี้ มันก็เลยกลายเป็น เขาเรียกอะไรแอปที่แบบ พูดลำบากใจ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องบ้านเมืองของเราประเทศชาติของเราซึ่งมันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอ๋ออีกเรื่องหนึ่งห้ามพลาดนะทั้งแอปแดงที่ชมอยู่สี่ร้อยกว่าท่าน แอป TikTok เนี่ยนะ ห้าพันห้าร้อย กว่าท่าน เรื่อง สิบสอง เอ็ม สิบสอง เอ็ม <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังและอย่าลืมไปดูช่องแปดด้วยนะจ๊ะในรายการลุยชนข่าว สิบสอง เอ็ม วันนี้ก็พีคนะ สิบสอง เอ็ม ลังลังกล่องอะจำได้ใช่ไหม ยังไม่บอกว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ในมือ อยากให้ไปดูทางช่องแปดพร้อมกัน พีคมาก และที่สำคัญต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าของเงินด้วยนะเพราะวันนี้ไปลือบอกว่าเขาเก็บของออกไปจากห้องเขาก็บอกกับช่องแปดไม่จริงพี่ไม่ได้เก็บของนะทำไมข่าวไปออกกันแบบนี้ ห้าพันหกร้อย คนกับแอปแดง สี่ร้อยยี่สิบสอง คน หรือเราเปิด Facebook อีกอันหนึ่งไหมเดี๋ยวไปยืมมือถือไอซ์มา <laughs> กันมันทุกช่องทางช่องไหนเตือนเราย้ายช่องช่องไหนเตือนเราย้ายช่องเข้าใจกันตามนี้นะแล้วฝากไปกด กดติดตามช่องสำรองผมหน่อยนะทาง TikTok นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปแอปแดงนะเผื่อวันนี้ TikTok ใจร้ายกับผมอีกเนี่ยนะผมก็จะต้องไปแอปแดงแล้วแหละแล้วก็แอปฟ้า เออเขาบอกต่อต่อมันง่ายกว่าก็น่าจะจริงอ่ะเพราะว่าแป๊บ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 เนี่ยคนไถมานี่จะ หกพัน แล้ว กด ช่องสำรองนี่ช่องสำรองแล้วจ้านี่ต่อต่อผมช่องสำรอง แอปแดงเออจริงเขาบอกว่าช่องช่องแดงเนี่ยเมาส์สะดวกสวัสดีนะครับ อ๋อขอบคุณจ้าของขวัญ ลิต้ารักนะคะอ๋อจ้า นี่แล้วคาร่าเขาจะรักพี่มั้งไหมอะ <laughs> ลิต้ารักพี่แล้วคิดว่าคาร่าเขารักพี่ไหมอะเออ เดี๋ยวคืนนี้มีเรื่องเล่าอยู่นะอย่าลืมนะ คุณหมอคุณหมอกระซิบนะแอปแดงนะเธออย่าพลาดนะแอปแดงนะ ถ้าสมมติตอตอเขาเตือนฉันฉันไปแอปแดงแล้วนะอย่าลืมย้ายไปตามแอปแดงผมด้วยนะคนดูตอตอ แอปแดง คืนนี้ หมอเอาคำใบ้ไปก่อนนะหมอ โอ้โห ผมเนี่ยนะ ผมไม่เข้าข้างใครนะ ผมไม่ได้พาดพิงใครด้วยนะ โคตรเหลือเชื่อเลยผมใช้คำนี้ คือวันนี้เห็นข้อมูลแล้วบอก เฮ้ย คนเรามันขนาดนี้ได้เลยเหรอวะเนี่ย คนเรามันไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้ว่าใครนะ แล้วผมก็ยังนั่งนึกในใจว่า ทำไมอ่ะมันมันมีเหตุผลอะไรอ่ะที่ที่ถึงทำแบบเลยเถิดไปแยะเลยเถิดจนกระทั่งตอนนี้มันเอาไม่อยู่แล้ว แล้วนี่ท่านหน่วยงานโรงพยาบาลจัดการอีก ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ โอ้โห รอดยาก รอดยาก ผมไม่ได้หมาย ถึงใคร แอปแดงเธออย่าไปพาดพิง เธออย่าไปพาดพิงเขานะ อย่าไปพาดพิงใครทั้งสิ้นนะ เออ ผมกำลังบอกผมไปคุยกับคุณหมอมา ทีมงานไปคุยกับหมอมา อึ้ง ใช้คำว่าสี่ทุ่มสิบห้าคืนนี้ โคตรอึ้ง อึ้งแบบผมคิดไม่ถึงเลยว่า เราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ คนคนหนึ่ง มันมีอะไรนักหนาวะที่มันต้องแบบเลยเถิดขนาดนี้ เออ รออึ้งนะจ๊ะ แอปแดงรออึ้งนะจ๊ะ เออ ต่อต่อจ๋ากดติดตามช่องสำรองไว้หน่อยนะจ๊ะ ต่อต่อทะลุ แปดพัน แล้วอะ คิดดูดิ ไวมาก เนี่ยแต่แอปแดงยังสี่ สี่กว่าเลยเนี่ยนะฮะ คุณพุทธไม่ได้ว่าใครถูกต้องครับ รำพึงรำพัน พูดให้อยากรู้ อืม รอหมอ รอหมอแป๊บหนึ่ง รอคุณหมอแป๊บหนึ่ง ผมต้องไปเตรียมการบ้านผมนะ <laughs> ปกติท่านจะไม่เห็นผมโผล่แบบนี้นะ เห็นป่ะ เริ่มเสพติดแล้ว น้องผมก็บอกเอาละพี่ เดี๋ยวพี่ไล่นู่นไล่นี่ ฉันก็ love ตอตอนะ แต่ตอตอเริ่มไม่ love ฉันแล้วนะ ช่วงนี้นะ แปดพันหก ขออ่านตอตอหน่อยนะ เขียนว่าอะไรมั่งอ่ะ เพิ่งติดตาม แอปแดงหาไม่เจอ หาไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็งงครับ ไม่รู้จะอธิบายท่านยังไงเนี่ยนะฮะ ใครเจอแอปแดงเราไปบอกตอตอหน่อยนะ เออ ส่วนใครอยู่ในตอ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  แล้วรู้จักแอปแดงก็พิมพ์บอกกันนะ รบกวนทั้งสองช่องเลยนะ เพราะผมไม่รู้จะอธิบายท่านยังไงว่าจะต้องไปกดติดตามผมยังไง ผมก็เพิ่งไลฟ์เหมือนกันนะ นี่เพิ่งไลฟ์ ถ้าเป็นทาง TikTok ผมไลฟ์ สิบสี่ ครั้ง เพิ่งไลฟ์แค่ สิบสี่ ครั้ง ส่วนแอปแดงในรอบ สิบสี่ ปี ผมเพิ่งไลฟ์ครั้งที่สอง แล้วเดี๋ยวคืนนี้จะเป็นครั้งที่สามของแอปแดงในรอบ สิบสี่ ปี ฝากกดติดตามแอปแดงด้วยนะจ๊ะ ต่อไปจะเริ่มทำโค้งทำทำภาพอะไรต่างๆเนี่ยลงทางแอปแดงแล้ว เพราะมีน้องๆบอกทำเถอะ มันมีหลายเรื่องที่บางทีเราไม่ได้พูดออกอากาศไปเนี่ย แต่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ คืนนี้เราจะสดกันทั้งที่สถานการณ์ชายแดนด้วยนะครับ ทางลับหลังข่าวทางช่องทางของผม และเราจะสดกันเรื่อง สิบสอง เอ็ม อันนี้ก็เด็ดห้ามพลาด และ คุณหมอครับ โรงพยาบาลครับ ไม่ได้เอ่ยถึงใครเลยนะ <laughs> ท่านจะอ้าปากเหมือนกับผมมาตอนรู้ข้อมูลจากหมอ เฮ้ย หมอยังตกใจอ่ะ เอาเล่าให้ฟังนิดนึงก็ได้หมอยังตกใจอ่ะคุณผู้ชมฮะว่า เฮ้ยทำไม ทำไมมันมีความประสงค์อะไรขนาดนั้นถึงขนาดทำเรื่องเรื่องขนาดนี้ขึ้นมาได้ แล้วคิดดูว่าอย่างหมออย่างโรงพยาบาล ท่านว่าธรรมดาที่ไหนอะ ถูกไหมต่อต่อ กินข้าวแล้วกันเนาะทุกท่านรับประทานอาหารเย็นแล้วกันนะครับผมขอเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ แปดพันสี่ร้อย คนขอบคุณนะครับใส่ใจมากตามช่องสำรองนี้ไว้ก่อนนะแอปแดงห้าร้อยกว่าคนนะขอบคุณมากนะแอปแดงนะเดี๋ยวคืนนี้สี่ทุ่มสิบห้าเราเจอกันนะจ๊ะ ต่อต่ออย่าลืมนะหมอ สิบสอง เอ็ม และประเทศไทยของเราแอปแดงก็เหมือนกันนะคืนนี้ ชายแดน บางส่วนแพ็คของแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราตามพร้อมกันห้ามพลาดและเมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ฟังไลฟ์สดท่านผู้การจังหวัดนนทบุรีท่านได้ชี้แจงทั้งเรื่องคดี สิบสอง เอ็ม ลังขยะจำได้ใช่ไหมจ๊ะ ท่านชี้แจงแล้วดีมากเป็นข้อมูลที่ผมถือว่า หลายคนอยากรู้เรื่องกล้องและท่านผู้การท่านก็พูดให้ฟัง จนกระทั่งวันนี้ ทางเจ้าของ สิบสอง เอ็ม เขาก็เลยยืนยันว่าเขาไม่ได้หนีไปมีข่าวว่าเขาแพ็คเป้ใบใหญ่ออกจากตึก ทั้งหมดเดี๋ยวเราเจอกันนะขออนุญาต ทำกันบ้านก่อนนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปช่องแปดต่อนะเราคุยกันเอาเท่านี้ก่อนเนาะต่อต่อเธอใส่ใจมากเลยนะ แปดพันห้าร้อย คนเนี่ยนะเออเยอะมากนะแล้วก็แอปแดงขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสองช่องทางเดี๋ยวผมยุติตรงนี้ก่อนนะและเดี๋ยวเราเจอกันสี่ทุ่มสิบห้านะครับขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ